เทียบบินแม่งเอามังกรบินเล่นเลย โย
เอ่อเอาจริงๆผมพูดใน Dis นะแต่ลืมไปว่าตัวเองปิดไมค์ไปแล้ว
เออ ช่างมันเถอะ
แล้วมีแล้ววันนี้คือเราจะทำเกาะน้ำแข็งเอ้ยเกาะพวกมังกรใช่ไหมเราไปล่ามังกรไหม
ใช่แต่เรา ถ้าล่ามังกรอ่ะเดี๋ยวเราต้องทำไอที่ของมังกรสายฟ้าด้วยไงเราลืมตัวเฮี้ยนี่ได้ไงอ่ะ
ไม่ได้ลืมแต่ผมบอกว่าให้เราไปล่ามังกรก่อนเลยไงเพราะไอ้มังกรไฟฟ้าเราไม่ค่อยเจอเลย
ก็มันอยู่ที่สวรรค์หน้าเราเคยไปสวรรค์หน้าไหมล่ะ
เคยแต่เจอน้อย
ก็ตามสภาพนั้นอะก็ล่ามังกรไปนู่นนี่นั่นอ่ะ แต่คนต้องล่ามังกรส่วนใหญ่ก็บนบนบกบนดินไอ้เหี้ย
โอเค งั้นไปเราไปล่าที่สวรรณาดีกว่า
มัน S X หนึ่งหรือ S หนึ่งวะไอ้เหี้ย S หนึ่งนี่ไง เอาเอา เอาเอาโอเคโอเคเหี้ย
ไป
นี่สวรรค์หน้า
ซัดเลย อะ
นี่สวรรค์หน้า
โอเค
ไอ้หนุ่มกลับมาก่อนเฮ้ย
<laughs>
ไม่ยอมลงอีกโอ้เนาะ มานี่มานี่มานี่ เออเก่งมากไอ้หนุ่ม อ๋อ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วทำไมอ่ะ
อ่าเปล่าผมไปอีกฝั่งหนึ่งไง
หากระดูกอ่ะ
แปลกๆว่ะ
โอ้
เอ้ยแปลกๆเว้ยกูว่ากูผ่านตรงนี้มาแล้วนะ
ลองกดดูดิ นี่ไงลงไปด้านล่าง
นั่นไงกูว่าละ
แล้วพวกแบบ
No
เอามาอยู่
โอเคเจ๋ง
เอาไอ้แย่ได้ดีมาด้วยเดี๋ยวดินี่นี่
<laughs> เฮียเจ๋งดิ
นี่รู้เอาเก็บมังกรไว้ฮะมังกรผ้าสายฟ้าไปหนึ่งนะ เออ ไม่ได้เอาท็อตมา เออมีอยู่สิบสิบห้า
โอเคอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าแม่งเสียเมียไม่ทิดอยู่ตรงนี้เลยนะ จะเปิดเลยเหรอ
จะย้ายจุดไหมล่ะ
ตรงนี้เลยก็ได้
ก็เอาสิ
กูยังไม่มีไข่มังกรสายฟ้าเลยอะ
ก็ยังไงก็ต้องเอาเกียรติอยู่แล้วเนี่ย อืม
เสียงดีนี่ไอ้หนุ่ม กูไม่รู้มึงตัวผู้ตัวเมียนะแต่พูดหนุ่มไปก่อน แต่ก็เจอกันโลกหน้า เพราะว่าโลกหน้ามันไม่เกิดไปประพานมาซัดกูนะไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ดับส้นตีนเลยเลย เฮ้ยรองเท้าเพชร เข้าไฟจุดธาตุไฟเข้าแทรก
ย้อย
ตอนนี้มีแร่เหล็กเก็บไว้ก่อนนะกระเป๋าเต็มไอ้เหี้ยนี่ก็แร่เหล็ก
มันตัวเมียอาจารย์
ได้ไข่ปะ
มันตัวเมีย
แต่ไม่ดับไข่
ตัวผู้ดอกไง
กระโปงอะนะป่องแปงอะ
<laughs> เกลียดเสียงเฮี้ยนี่จริงๆเหลืออันสุดท้ายอาจารย์
ไปไหน
ไปนู่น
โอ้ยนึกว่าจะแตก
โอเค ต้องข้ามไปฝั่งนู้นอาจารย์
เอ้ยเหี้ย
<laughs> ดูไก่เหี้ย
ผมมึนตึบมึนเลย เห็นดาวเลย
เห็นดาว ลูกแก้วมันแตก แต่ล่าสุดมันให้เรากลับหลังมาแถวๆเนี้ยแหละ
มีที่วาร์ปอ่ะ
มี
พ่อออกไปบ้านมาเดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวตาเอนเดอร์กับอันนี้ก่อนโฮม โอเคครับของ ไม่พอ ว่าไงเบส
ไงอาจารย์
ยังมันรอบไม่พอ
ได้มาสี่ก้อนอาจารย์
อะไร
ผมครับเรือไปทำ quest ได้มาสี่ก้อน
อ๋อ quest ลืมไปเลยว่าไม่มี quest อยู่ตรงนี้ด้วย แทบไม่ได้สนใจส้นตีนเลยเลยอ่ะ
เอ่อ ต้องการกระจกจาน
กระจกมีอยู่ กี่อัน
ห้า
อ่ามีอยู่สิบอันเอาไป
กระจกไม่พอว่ะ
เอาอีกอันนะกูมีเป็นมีเป็นชุดเลย
เอ่อผมต้องการกระจกที่ว่ามันแปรรูปไปได้สี่สิบห้าอันอะ
มันไม่มีไม่มีแปรรูปไปแต่มีแบบเป็น อันใหญ่อ่ะบล็อกใหญ่อ่ะ
เอ่อ <coughs> บล็อกใหญ่ผมมีอยู่สิบสามอะ ผมขออีกห้าอันกันโอเคโอเค
เอาไปแปล เอาไปแปรรูปเลยสามสิบกว่าอัน เบนแม่งหมดอีกแล้วเบนลอสอ่ะ
อาจารย์ได้มาอีกสี่
โอเค เอาคันนี้เอาเป็นหัวใจมังกรไฟเหมือนเดิมเนาะ
โอเคโอเคโอเค
เออถ้ามีไอ้แท่งไฟอีกก็น่าจะได้ละ อ่าลงตาไปก่อน มันไม่มี enchant อย่างอื่นให้เลยหรือไงอะ มีแต่ flame อย่างเดียวเหรอ
มัน มันมีแต่อันอื่นมันโง่อะเดไอ้มันจะหนึ่งอย่างเดียวละ
อ่ะ
ฝนตกแล้ว
ชีวิตจริงก็ฝนตกไอ้เหี้ยในเกมก็ยังฝนตกอีกเออ มีไหมในระยะนี้
เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะ
อุ๊ย
อ๋อ เอาไม่มีมังกรอยู่แถวนี้เอ้าพวกกูโดน
โดนหลอก
พวกกูโดนหลอก ไอ้เหี้ย อ๋อ
นั่นมังกรนั้นตายยังวะ
จาน
มังกรตรงนี้ มันอยู่ไหนวะ ขโมยของก่อนเลยเดี๋ยวมันก็โผล่มา
ผมก็ขโมยเหมือนกันนะขโมยทองอยู่
เอ้ยตอนนั้นมังกรอะไรวะนะ
มังกรไฟฟ้ามังกรไฟฟ้า
มังกรไฟเหรอ ไฟฟ้าเหรอ แล้วตรงนี้แม่ง เดี๋ยวนะ มันมีซากสัตว์อยู่ตรงนี้
หรือมันสู้กันเองแล้วตายไปตัวหนึ่งวะ
มันก็ต้องมีซากเห็นดิ
นั่นดิ
ลองเดาดิว่ามังกรตัวนั้นมันมังกร
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
สายมังกรไฟ
มันต้องมังกรไฟดิเออมันต้องมังกรไฟ นี่สีเทามังกรไฟแหละ
เตรียมวางน้ำให้กูที เชี่ย ตาย เอาเอาเลือดอะเอาเลือดไหม กูกูขาดกูต้องการเลือดมัน
ในกระดูกน่าจะเหลืออยู่ใช่
เชี่ยไม่เอาหมดเลย
ขอขอโทษลืมลืมวันนี้ลืม ไอ้เหี้ย
เกียบไม่ได้ไปต่อ
นั่นไงกูว่าละ
ในน้ำเหรอ
น่าจะแต่แถวข้างหน้าเรานะผมเลยไม่ค่อยอยากจะบินมาเพราะว่ามันอาจจะอยู่แถวข้างล่างตรงนั้นแหละ อืมชัดเจน กลางน้ำนั่นแหละ
แตกด้วยไอ้เหี้ย มาลุยยะหน่อยในภูเขาเหรอหรือว่าตรงไหน
น่ะข้างหน้าเรานะ สายฟ้า ผมแล้วผมเกือบล่วงไปตรงตัวมันด้วย
ล่องไปก็สยนอะไร
อีมาเดโม เอ้ยมังกรไฟ
เจเอ็มมาลอ
มังกรไฟ หรือเปล่า
สีม่วงอะนะ
ไม่ดิมันมันต้องเป็นมังกรไฟฟ้าแหละ แต่ปกติมังกรไฟฟ้ามันจะไม่มีมาเล่าอยู่ใกล้ๆไงประเด็นอะ
มันมีตอนนั้นเราก็เจอนี่ แต่จะมีก็แต่มีแต่มีไม่ค่อยเยอะ
เฮ้ย โอกาสโอกาสน้อยโอกาสน้อยมากผมเลยไม่คิดว่ามันจะมีไง
นี่หน้ากูแบบระแวงระแวงอยู่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเผลอคุณลงไปจ้าเอ๋ motherfucker แน่ไอ้เหี้ยยืนอยู่บนแอมเมอรัลด์อะ
และและตลกสุดคือแม่งไอ้เหี้ยเสือกแบบอยู่ตรง
แล้วจะขุดไปไหนอะ
มึน ไม่ได้มองทางจานไม่ได้มองทาง
เหมือนตึบ
อย่าเมาความมืดว่ะแป๊บนึง
แร่ silver ฮะ แต่มีเนี่ยมีไอ้ amethyst แปลว่ามังกรสายฟ้า
ไฟฟ้านอนอย่างเงี้ยไฟฟ้า แต่เห็นไอ้มอลเมื่อกี้มันสะดุ้งเฉย
มันมี emerald ทุกตัวอยู่แล้วแต่แค่มันจะเจอน้อย มึงดิบ emerald กูเลยเออ
ๆฮะ
ซอมบี้ด้านล่างอ่ะ
มันมันถือเลยเหรอเฮ้ยมันถือเลย
มันถือ emerald กูเลย
อยากได้ก็มาเลยจอน
ได้เดี๋ยวกูฆ่าไอ้เหี้ยนี่ก่อน ไปเลย <laughs> ฟูเกอร์
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย
ชี้อื้อหือสองแรงมากไอ้สอง หลับดีมากไอ้สอง
กูกำลังจะลงไปเอา emerald ที่มึงหยิบไปจากกู
มึงตาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้มาล่อมา อะไร
เสียงซอมบี้อะ
เฮ้ยนี่ไงเพชร สวยหมดเลยโอ้โหไอ้ เกมเหี้ย ได้มาสองเม็ด ค้นตัวมังกรนี่ว่า มันเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ได้
มันมีป่องแปงไหม
ตรงเมีย
เบื่อ ถึงเวลากลับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
ผมเอามังกรขึ้นไปเลยดีกว่าเปล่าวะ
ก็ลองดู
โอ้โอ้
โอ้ไอสัตว์โคตรเจ็บเลย ไอเหี้ยจะตาย
ทำไม
หัวได้แบบหัวปัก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 
ได้ยินได้ยินเสียงผมใช่ไหม
ทรมานสัส
นั่นน่ะ
มามาฝั่งนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นมังกรสายฟ้าตัวเล็กอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไอสัตว์โดนกู กูลงเลย
โอเคประมาณนี้แหละ แล้วแต่จานเลยจานอยากได้อะไร <laughs> โดนแกะกัดนะ
เอาเกต แจกก็เฮียละ เอาเอาเกตเอาเกต
โอเคเรียบร้อย
โยนกระเป๋านี้เลยเออ
สามัญนะ
เก็บแม่งเลย
นี่ไง
เจอแล้วสินะโคตรลึกเลย
โอ้โห
ว่าอยู่น้ำเฮียอะไรตรงภูเขาว่าไอ้เฮีย
เหี้ย
เอาไงดิเบสเปิดก่อนได้เปรียบไหม
เอ่อเดี๋ยวผมทำทำขึ้นก่อนเลย
มันไม่ใช่ปราสาทอ่ะมันเป็นแค่แบบที่โดนกินแค่นั้นเอง
อ๋อ
ยิบแม่ ฝากด้วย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  อันนี้อันนี้อันนี้เบสทางนี้อันนี้
กำลังไปกำลัง มันไม่ไหววะไอตอนบินขึ้นมันไม่ไหวจริงเสียงดังยิ่งไหว
โอ้ยเหี้ย เจ็บหนักเลย
แม่งเป็นแม่งเป็นอะไรที่เหี้ยมากเลยอะไอไอไอตรงนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าแม่งไอเหี้ยมันมีเสียงขึ้นมาได้ยังไงอะ
มันอันนี้ไงถ้าตี monster แล้ว monster มัน drop level ลงมา มันก็จะโผล่มาด้วย มันจะโตขึ้นมา
โอ้โคตรเหี้ย
เอาอีกตัวเอาอีกตัวหนึ่งมังกรอ่ะฝั่งนู้นสินะ
ใช่
ยิงแม่งเลยดีไหม
ก็แล้วแต่
โอ้ยเอ้ย ตัวเคี้ยนี่อึดจังวะ โอ้โหเล่นกูเก็บตายเลย
International อ่ะ
ตายยัง
ตายแล้ว
ดีคุณต้องการเลือด โอ้ยเหี้ย อาฮ่า
เอ้ย
ดรอปแต่อยู่บนต้นไม้ใช่ตรงนี้ริมน้ำ
อ่า
ริมน้ำตลอดว้าว ว้าวอย่าอย่ากระโดดลงไปนะ อันตรายนะเด็กๆอย่ากระโดดลงไป เดี๋ยวตายนะ
ยังรวยเลยไอ้เหี้ย
พร้อมหรือยัง
ถามจานเดี๋ยวผมไม่มีธนู
ถ้าไม่เมื่อไหร่ก็ลงน้ำอยู่นั้นเลยนะเข้าใจไหม
อยู่อยู่แล้วในน้ำ
มันกันไฟ
ได้อยู่แล้ว
ผิด
อืม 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 ไอ้เหี้ย
อ้า
โอ้
กูมองไม่เห็นมันกูมองไม่เห็นมัน
เว้ยดับแล้วดับแล้ว
ตายแล้ว
โอ้
กูมองไม่เห็นมัน
เหี้ย
โอเคเบสเอาไอ เกมมังกร สายฟ้า มาซะ
ผมไม่รู้นะว่าไหนแต่น่าจะอันเนี้ยแหละ
จะเอาทำไว้ที่ไหนดีไอของของสายฟ้า
ก็ใกล้ๆกับ ไฟก็ได้มั้ง
เบื่อไม่พอ ขาดอีกหนึ่งเฮ้ย อีกแล้ว
แล้วมันอยู่ไหนอะ อ๋อ การซ่อมแซมอะไรกันวะเนี่ย
เออ มึงซ่อมๆไปหน่อยดิเอาบล็อกเฮียอะไรมาใส่ก็ได้ เฮ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งมาอยู่ในน้ำอีก โว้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 
แล้วอันนี้คือเราจะไปด้วยกันหรือว่าเราเราจะแยกกัน
แล้วแต่ เราจะล่ามังกรสายฟ้านี่นอนดิ นอนก่อน
ได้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 
เดี๋ยวเขาไปนอนเองอยู่ด้านนอกก็ได้
จะได้กินข้าวเลยมันต้องใช้น้ำ
ไปเก็บเลือด นะครับวันนั้นทะเลทรายมังกรไฟ เนี่ยเจออีกตัวละ บินตามมันเลย
ตัวมันถึกหรือว่ายังไงวะนะ
ไม่รู้ดิ ได้มากี่อันละพอหรือยัง
ยี่สิบ
พอไหมคิดว่าพอป่ะ
เอ่อได้เกาะมาแล้วอะน่าจะพออยู่
เกาะกางเกงรองเท้าหมวก
แป๊บนึงนะ
เกาะใช้แปด รองเท้าใช้เจ็ด หมวกใช้ห้า
เอ่อคือ
รองเท้าใช้สี่
คือไอ้เนี่ยพอพอพอละขาดน้ำแข็งละ
แล้วก็ไปไปไปโอนน้ำแข็งกัน ขอบคุณสำหรับแอปเปิลทองพวกกูไปละ โอ้โยเบส เบส โยไอ้เหี้ย เบสอยู่ป่ะ เบส
โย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 
เดี๋ยวพี่จะจบคลิปแล้วพี่จะบินข้าวแล้วนะ
โอเคโอเค
โอเค โอเคฮะทุกคนก็ขอจบคลิปนี้เจอกันใหม่ทีหน้าคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกด subscribe ก็เดี๋ยวไปหาวิธีการแก้ bug skin นี้ก่อน เออ skin โมเดลมัน มันเป็นหาอะไรไม่รู้ เออ แล้วก็ อี พี หน้า เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปฮะบ่ายสิครับ โย หายตัวไอ้น้อง bug bug อีกแล้ว bug บ่อยมากดู เนี่ยหันด้านหลัง อ่าไม่เป็นไร อ่า เดินไปสักแป๊บหนึ่งเป็น